せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่สิบเอ็ด เขาคงไม่ตั้งใจ หวีหว่านอินคิด น่าจะนอนดิ้นจนกระเถิบมาทางนี้ ถ้ารอให้รู้ตัวเขาก็น่าจะตกใจเหมือนกัน เสียงของเป่ยโจวดังขึ้นอีกครั้ง ตั้นเอ๋อ แม้วังหลวงจะมีกฎระเบียบมากมาย แต่เพราะอยากจะใช้งานเป่ยโจว เซียโหตั้นจึงให้ความสนิทสนมกับอีกฝ่ายเสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงพูดคุยกับเป่ยโจวด้วยภาษาที่สามัญชนใช้กัน เซียโหตั้นลืมตา แตะหน้าผากแล้วลุกขึ้นนั่ง เขาสวมเสื้อคลุมและก้าวลงจากเตียงอย่างเฉยเมย กลับมาแล้วหรือ เขาตั้งใจหวีหว่านอินเวียนหัวขึ้นมาทันที ตั้งแต่ไหนแต่ไร เวลาเธออยู่กับเซี่ยโหตั้น เขาจะทำตัวเหมือนทหารร่วมรบที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน แม้จะมีความใกล้ชิด แต่ก็ไม่เคยข้ามเส้นที่แบ่งกันไว้ แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นพันธมิตรทั่วไป มีหรือจะต้องนอนหนุนหมอนใบเดียวกันแบบนี้หวีหว่านอินเก็บความวุ่นวายใจเอาไว้ในอก สวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วค่อยลงจากเตียง น้าเป่ยไม่ได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่ เป่ยโจวหัวเราะอย่างอดไม่อยู่ อยากให้ข้าได้รับบาดเจ็บไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เพียงแค่ต้องจัดการทหารที่เฝ้าอยู่บริเวณนั้นก่อน แล้วยังมีกลุ่มคนที่ถูกส่งมาจับตาดูอย่างลับๆอีก กว่าจะเบี่ยงเบนความสนใจพวกนั้นได้ก็ต้องใช้เวลาไม่น้อย เซียโหตั้นนั่งลงข้างโต๊ะด้วยท่าทีเฉยเมย ดูท่าพี่ชายของข้าคนนั้นยังคงจับตามองอย่างเข้มงวด ดีที่ให้นะเป่ยเป็นคนจัดการ เป่ยโจวล้วงสมุดบันทึกที่ยังมีเศษดินติดอยู่ออกจากอกเสื้อ สิ่งนี้คืออะไร แผนที่ขุมทรัพย์หรือ เซียโหตั้นตอบ ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียง คนทั้งสามจุดตะเกียง พลิกดูเนื้อหาด้านใน หน้าปกพิมพ์ตัวอักษรคำว่า บันทึกวัฒนธรรมแคว้นต้าเซีย แต่ด้านในกลับเขียนด้วยลายมือ มีตัวหนังสือเต็มไปหมด อีกทั้งยังเป็นลายมือที่ค่อนข้างหวัด เห็นได้ชัดว่าเดิมทีซีเหยาเขียนสิ่งนี้ขึ้นมา ก็เพื่อกันลืม หรืออาจเก็บไว้เป็นหลักฐานสำคัญเพื่อเล่นงานตวนอ๋องในภายหลังก็เป็นได้ แต่สรุปว่าไม่ได้เขียนให้คนอื่นอ่าน จึงเขียนค่อนข้างหวัดไม่เป็นระเบียบ ทั้งยังใช้คำย่ออยู่ไม่น้อย หวีหวานอินอ่านแล้วแต่กลับเข้าใจแค่บรรทัดเดียว เปลี่ยนข้าง รองเจ้า รองเจ้านี่หมายถึงใคร เซียโหตั้นใช้ความคิดก่อนตอบ ในกลุ่มทหารรักษาพระองค์ มีรองผู้บัญชาการหน่วยที่ใช้แซ่เจ้าอยู่คนหนึ่ง เอาไว้ข้าจะถามให้แน่ใจอีกที เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง เขาจึงใช้ภาษาโบราณตอบกลับเธอ หวีหวานอินเข้าใจในทันที ในนิยายตวนอ๋องหาทางยุแยงรองผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ สัญญาว่าถ้าเขาเล่นงานผู้บัญชาการได้ จะให้เขาขึ้นนั่งตำแหน่งนั้นแทน จากนั้นตวนอ๋องก็ได้กลุ่มทหารรักษาพระองค์ไปเป็นพวก ทำให้เขาดำเนินการได้ราบรื่นอยู่หลายเรื่อง จนกระทั่งได้ครองบัลลังก์ในที่สุด หวีหวานอินหรี่ตา อ่านไปสองหน้า แผนการต่างๆที่เขียนไว้ในนี้ รายละเอียดส่วนใหญ่เหมือนกับที่เธอเคยอ่านในนิยาย แต่เมื่อเทียบกับความทรงจำที่เลือนราง สิ่งที่เขียนไว้ในสมุดชัดเจน ละเอียดมาก ถึงขนาดลงวันที่และเวลาเอาไว้อีกด้วย มีหน้าหนึ่งเขียนไว้ว่า ใช้สายลับแคว้นเหยียนกำจัดศัตรู ในนิยาย ตวนอ๋องหลอกใช้สายลับแคว้นเหยียนกำจัดคนที่ยืนอยู่คนละฝ่ายกับเขา แต่เสียดายที่สายลับแคว้นเหยียนถูกฆ่าตายในหอคณิกาเมื่อวานนี้ ยังมีอีกหน้าหนึ่งที่เขียนว่า เดือนยี่จะมีบัณฑิตที่สอบไม่ติดในการสอบรับราชการครั้งนี้ ปีหน้าเดือนยี่จะมีการสอบรับราชการ แต่การสอบรับราชการในยุคนี้ เรียกได้ว่ามีการทุจริตอย่างเอิกกระเริก กลายเป็นการสอบเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องของตัวเอง บัณฑิตยากจนมักไร้คนสนับสนุน ไร้อิทธิพล จึงไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จในการสอบได้เลย แผนการของตวนอ๋องคือลอบติดต่อกับบัณฑิตที่ถูกคัดชื่อออกอย่างลับๆ แล้วหาทางให้พวกเขาได้รับราชการในตำแหน่งเล็กๆ เพื่อให้คนเหล่านี้มารับใช้ตัวเอง เขายังเฟ้นหาตำแหน่งขุนนางที่สามารถยัดคนเหล่านี้เข้าไปทำงานได้รอเอาไว้แล้ว หวีหวานอินรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นมาทันที ติดอยู่ที่เป่ยโจวยังอยู่ในห้อง ทำให้เธอไม่อาจพูดรายละเอียดให้เซี่ยโหตั้นฟังได้ ได้แต่พยักหน้าให้เขา เป็นการบอกว่าของสิ่งนี้มีประโยชน์ เซี่ยโหตั้นพยักหน้ารับว่าเยี่ยม เป่ยโจวถามอย่างแปลกใจ นี่ตวนอ๋องกำลังวางแผนจะก่อกบฏหรือ
เซียโหตั้นยิ้ม
ถูกต้อง แต่ตอนนี้เรามีสมุดเล่มนี้อยู่ในมือ พวกเราก็สามารถทำลายแผนการของเขาได้
เป่ยโจวดูกังวลอย่างเห็นได้ชัด
ตั้นเอ๋อ เจ้าทำแบบนี้ไม่เหนื่อยเกินไปหรือ ไปตัดหัวเขาตอนนี้เสีย จะไม่เป็นการประหยัดเวลากว่าหรือ
เซียโหตั้นเอ่ย
ขอบคุณท่านนะ แต่ตวนอ๋องมีอิทธิพลมาก ถึงท่านนะจะเก่งกาจเพียงใด ก็เอาชนะคนเป็นพันเป็นหมื่นไม่ได้หรอก
เป่ยโจวใช้ความคิดราวกับกำลังวิเคราะห์ว่าหากศัตรูมีจำนวนนับหมื่นตัวเองจะจัดการได้สักกี่คนเซียโหตั้นกล่าวต่อ
ถึงเราจะจัดการตวนอ๋องได้สำเร็จ แต่ก็ยังมีไทเฮาอยู่อีกคน ถ้าเป็นเช่นนั้น จะไม่กลายเป็นว่าสนับสนุนให้ไทเฮามีอำนาจในมือแต่เพียงผู้เดียวหรือ หากเป็นเช่นนั้น นางจะต้องคิดกำจัดเราเป็นรายต่อไป ฆ่ากันไปฆ่ากันมา เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ
เป่ยโจวถาม
แล้วจะแก้ที่ต้นเหตุอย่างไรเล่า
เซียโหตั้นไม่ตอบหวีหว่านอินพลิกสมุดอ่านต่อไปแต่จู่ๆก็ถามขึ้นมาว่า เหตุใดแคว้นเหยียนต้องส่งมือสังหารมาด้วยพวกนั้นควรรู้ว่าการสังหารเชื้อพระวงศ์หรือชนชั้นสูงแค่สองสามคนไม่มีประโยชน์อะไรเลยเป่ยโจวตอบ
ว่ากันว่าแคว้นเหยียนแห้งแล้งกันดารมีคนหิวตายทุกปี จะใช้ชีวิตอยู่ต่อก็ยากลำบาก พวกเขาลำบากมากเท่าไร ก็ยิ่งแค้นเคืองริษยาพวกเรามากเท่านั้น ตอนนี้แค้นมากจนแทบจะเสียสติ อีกทั้งภายในแคว้นเหยียนก็มีการชิงอำนาจกันเอง พวกนั้นคงคิดว่าการส่งมือสังหารมาที่นี่ จะเป็นการสร้างชื่อเสียงและบารมีให้กับตัวเองกระมัง
หวีหว่านอินฟังถึงตรงนี้ก็สะดุดใจขึ้นมา หนาไปแคว้นเหยียนที่แห้งแล้งกันดารปลูกพืชผลอะไรได้บ้าง ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบไปชั่วขณะสายตาของหวีหว่านอินและเซี่ยโหตั้นจ้องไปยังเป่ยโจวเป็นตาเดียวเป่ยโจวเกาศีรษะแกรกๆก่อนตอบ
ปลูกพืชที่มีชื่อว่าข้าวฟ่าง ไม่ใช่ของดีอะไร เนื้อหยาบแถมไม่อร่อย ต้าเสี่ยของเราไม่ปลูกพืชชนิดนี้ ถ้ามีคนปลูกก็เอาไว้เลี้ยงหมู
หวีหว่านอินสะกดความตื่นเต้นไว้เต็มที่ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้วันนี้ลำบากท่านนาแล้วรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ หลังจากเป่ยโจวออกไปหวีหว่านอินก็กระโดดลุกขึ้นยืนทันที เราหาพืชทนแล้งได้แล้ว ถึงจะไม่อร่อยแถมยังกินยาก แต่ถ้าให้ชาวบ้านแต่ละบ้านปลูกกันคนละนิดคนละหน่อย พอเจอภัยแล้งก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกิน ถึงตอนนั้นก็จะไม่มีคนก่อกบฏ ตวนอ๋องก็ไม่มีโอกาสใช้เรื่องภัยแล้งมาเล่นงานนาย เป็นผลดีกับทุกฝ่าย เซียโหตั้นใช้ความคิดก่อนกล่าวเสริมเสียงขรึม
นี่ก็เป็นทางรอดหนึ่ง แต่ชาวบ้านทั่วไปจะมีที่นากันคนละหยิบมือ การจะหว่านล้อมให้พวกเขายอมปลูกพืชเลี้ยงหมู ไม่ยากไปหน่อยหรือ
อีหวานอินเสนอ เราก็ให้ราชสำนักออกหน้า ซื้อผลผลิตก็สิ้นเรื่อง เป็นการสนับสนุนให้ชาวบ้านปลูกเยอะขึ้น ทำแบบนี้คลังหลวงก็จะมีเสบียงเก็บไว้กินยามหน้าแล้ง ชาวบ้านก็มีรายได้จากการขายผลผลิต พอภัยแล้งมาถึงจริงๆ ค่อยเปิดยุ้งฉางแจกจ่ายอาหาร เซียโหตั้นส่ายหน้า
ฉันตรวจดูแล้ว ตอนนี้ท้องพระคลังว่างเปล่า แม้ว่าทางการจะเก็บภาษีอากรได้ไม่น้อย แต่ราชสำนักก็เต็มไปด้วยปลวก ไหนจะแคว้นเล็กรอบๆที่กำลังจดจดจ้องจ้องจะก่อความไม่สงบ ดังนั้นค่าใช้จ่ายในกองทัพเลยลดทอนลงไม่ได้ สรุปง่ายๆก็คือ ในท้องพระคลังไม่มีเงินเหลือแล้ว
เราก็พิมพ์เงินออกมาใช้เองสิ
แบบนั้นไม่เท่ากับทำให้เกิดเงินเฟ้อหรือ
หวีหวานอินถาม ไม่ดีหรือ เซียโหตั้น
ก็คงไม่ดีมั้ง
หวีหวานอินถามอย่างประหลาดใจ ทำไมต้องใช้น้ำเสียงแบบนี้ด้วย นายเป็นประธานบริษัทไม่ใช่หรือ เซียโหตั้นรู้สึกประหลาดใจยิ่งกว่าเธอ
ฉันเป็นประธานก็จริง แต่ก็ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์กับเศรษฐกิจเสียหน่อย อีกอย่างยุคนี้ก็ไม่ใช่เศรษฐกิจแบบทุนนิยม ที่จะใช้การพิมพ์แบงก์หรือลดหย่อนภาษีมาเป็นเครื่องมือจัดการด้านการเงินได้
หวีหวานอินฟังแล้วปวดหัว ได้ได้ได้ ในเมื่อพวกเราสองคนไม่รู้เรื่อง ก็ต้องหาคนที่รู้เรื่องมาช่วยแล้ว เธอบุ้ยหน้าไปทางสมุดบันทึกของซีเหยา ปลายนิ้วจิ้มอยู่ที่รายชื่อ บัณฑิตที่สอบตกเหล่านั้น ฉันจำได้ว่าบัณฑิตสอบตกหลายคนที่ตวนอ๋องไปติดต่อมา มีไม่น้อยที่ตอนหลังกลายเป็นขุนนางฝีมือเยี่ยม พวกเราไปชิงตัวคนพวกนี้มาใช้งานก่อนดีกว่า เซียโหตั้นถามอย่างข้องใจ
จากการอ่านครั้งละสิบบรรทัดของเธอ ยังจะจำชื่อของบัณฑิตพวกนั้นได้อยู่หรือ
หวีหวานอินตอบอย่างหดหู่ ฉันจะพยายามนึกให้ออกละกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ไทเฮานั่งฟังนางกำนันรายงาน พลางจ้องปลายเล็บที่เคลือบด้วยสีแดงสดของตน นางกำนันรายงานว่า เมื่อคืนนี้ฝ่าบาทยังคงประทับค้างคืนที่ตำหนักกุ้ยเฟยเพคะ ไทเฮาเลิกคิ้ว หลายปีมานี้ฮ่องเต้ไม่เคยให้ความโปรดปรานสนมคนไหนมาก่อน จากที่นางได้ยินข่าวฮ่องเต้ไม่ค่อยสนใจเรื่องพรรค์นี้ จนถึงขนาดที่เรียกได้ว่าไม่ชอบ นางรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ จึงซักต่อ พวกเขาทำอะไรกันหรือไม่ นางกำนันตอบ ตำหนักกุ้ยเฟยมีการป้องกันแน่นหนา สืบไม่ได้ง่ายๆเพคะ อีกอย่างฝ่าบาทมักจะไล่คนออกมา แล้วประทับอยู่กับหวีเฟยตามลำพังเสมอ ไทเฮารู้สึกถึงภัยคุกคามขึ้นมารางๆ ดูท่าควรจะส่งโอสถคุมกำเนิดไปให้เสียแล้ว นางกำนันรีบรับคำ หม่อมฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ ไทเฮายังกำชับอีกว่า หวีหวานอินไม่เห็นค่าอยู่ในสายตา ถึงเวลาที่ต้องสั่งสอนให้นางหลาบจำเสียบ้าง บิดาของนางมีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าหน่วยใช่หรือไม่ จางซันลืมตาด้วยความตกใจ หัวใจเต้นโครมคราม แสงแดดแยงตา มีเสียงดังมาจากไม่ไกล รัชทายาท จางซันสงสัยว่ากำลังอยู่ในความฝัน ห้านาทีก่อนเขายังนั่งสับประงกอยู่ในห้องเรียน เพื่อไล่ความง่วงงุน เขาหยิบมือถือออกมาเล่น ขณะสไลด์หน้าจอไปเรื่อย ก็ดันกดเข้าลิงก์ของนิยายออนไลน์ ที่ชื่อว่าทะลุมิติมาเป็นพระสนมตัวร้าย แค่เห็นชื่อก็รู้ว่าเป็นนิยายขยะ จางซันอ่านผ่านๆอย่างเบื่อๆ กำลังจะกดออกไปหน้าอื่น จู่ๆก็มีความรู้สึกคล้ายบ้านหมุน เบื้องหน้าดำมืด รัชทายาท เสียงเรียกนั้นดังเข้ามาใกล้ รัชทายาท จางซันเงยหน้าขึ้น เขามีลางสังหรณ์บางอย่างที่ไม่ดีนัก ก่อนจะพบว่าตัวเองนอนฟุบอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือตัวหนึ่ง ขันทีน้อยมองด้วยแววตาเป็นกังวล รัชทายาทจะบรรทมไม่ได้นะพะยะค่ะ ไทเฮากำลังเสด็จมาทอดพระเนตรการเรียนของพระองค์ รัชทายาท ไทเฮา ระหว่างที่เขาแอบหยิกต้นขา ก็เห็นหญิงวัยกลางคนหน้าตาเคร่งขรึม แต่งกายหรูหราด้วยชุดโบราณเดินเข้ามา ถามด้วยเสียงเย็นกระด้างว่า รัชทายาท วันนี้เรียนเป็นอย่างไรบ้าง ขันทีน้อยรีบคำนับทำความเคารพ ถวายบังคมไทเฮา จางซันปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ทันไปชั่วครู่ สวยแล้ว นักเรียนชั้นมัธยมต้นที่ไม่ตั้งใจเรียนอย่างเขาจะรู้ได้อย่างไร ว่าคนโบราณเขาพูดจาแบบไหน ไทเฮาที่อยู่ตรงหน้าเห็นเขาไม่พูดไม่จาอยู่นานก็เริ่มไม่พอใจ เหตุใดจึงไม่ตอบ จางซันรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกร่าง มือสั่นเทาเลื่อนกระดาษที่เขียนได้ครึ่งแผ่นไปตรงหน้า ตอบอย่างไม่มั่นใจว่า ประ ประมาณนี้ อีกฝ่ายรับกระดาษไปดูอยู่ครู่หนึ่ง ไม่รู้ว่าพอใจหรือไม่ แต่มีคำพูดมากมายพ่นออกมาจากปากนาง จางซันฟังรู้เรื่องแค่คำว่า ฮ่องเต้ ขยันขันแข็ง ทำตัวให้ดี เป็นศัพท์ง่ายๆแค่ไม่กี่คำ เขาไม่มีแก่ใจจะฟังต่อ รู้สึกสับสนงุนงงไปหมด เขาคิดถึงปัญหาใหญ่ของตัวเองอยู่สามเรื่อง เกิดอะไรขึ้น จะกลับไปได้ไหม แล้วต้องพูดจายังไง ถึงจะมีชีวิตรอดต่อไปได้ อีกฝ่ายเป็นถึงไทเฮา ตัวเขาเองเป็นรัชทายาท น่าจะมีความสัมพันธ์แบบย่าหลานละมั้ง จางซันคิดในใจ ผู้หญิงที่ถูกเรียกขานว่าไทเฮาพูดจบแล้ว กำลังรอฟังคำตอบจากเขา จางซันทำใจโต้กลับไปด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า ขอบพระทัยเสด็จย่า เวลาแค่ไม่กี่อึดใจ ทว่าจางซันรู้สึกเหมือนยาวนานมาก ไทเฮาพยักหน้าแล้วหมุนตัวเดินจากไป จางซันถอนใจยาวๆ ตอนนี้เพิ่งรู้สึกตัวว่าเหงื่อออกเต็มแผ่นหลัง เอาไงดี จะไปหัดพูดภาษาโบราณจากไหนดี หวีหว่านอินเค้นสมองจนแทบแตก สุดท้ายก็นึกชื่อบัณฑิตที่มาสอบเหล่านั้นไม่ออก แต่เธอพอจะมีวิธี ตอนนี้เป่ยโจวอยู่ในตำหนักกุ้ยเฟย นอกจากให้การคุ้มครองหวีหว่านอินอย่างใกล้ชิดแล้ว เมื่อใดที่ว่าง เขาก็จะช่วยฝึกฝนองครักษ์เงาในตำหนักอีกด้วย วันนี้หวีหว่านอินเดินไปเคาะประตูห้องเป่ยโจว น้าเป่ย ทำอะไรอยู่หรือ เป่ยโจวตอบด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง
เย็บเสื้อคลุมให้เจ้ากับตั้นเอ๋อ
หวีหว่านอินไร้คำพูดไปชั่วขณะหนึ่ง เธอกล่าวต่อไปว่า ท่านนะนี่เก่งไปเสียทุกอย่าง ท่านนะ ท่านท่องยุทธภพมานาน อีกทั้งยังอยู่ในหอคณิกามาก่อน ไม่ทราบว่าพอจะมียาสลบ หรือยาที่ทำให้เกิดภาพหลอน แล้วทำให้คนพูดความจริงบ้างหรือไม่ เป่ยโจวหยุดคิดเล็กน้อย
ยาน่ะมี แต่ผลของมันดีกว่าสุราฤทธิ์แรงเพียงนิดเดียว ทำให้คุมสติไม่อยู่ พูดจาเรื่อยเปื่อย แต่จะยอมพูดความจริงหรือไม่ ก็รับรองไม่ได้เหมือนกัน
หวีหว่านอินถามต่อ หลังจากตื่นขึ้นมาจะจำได้หรือไม่ว่าตัวเองพูดอะไรออกไปบ้าง เป่ยโจวตอบ
เรื่องนี้ก็ตอบยาก ถ้าคิดจะให้คนที่กินจำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไรออกไป ก็ต้องใช้ยาในปริมาณมาก แต่ถ้าใช้เยอะเกินไป เวลาใส่ในชาหรือสุรา ก็จะมีรสชาติแปลกๆ คนที่กินต้องรู้ตัวแน่
หวีหวานอินสรุป ไม่มีปัญหา ข้ามีวิธีจัดการ เธอรู้สึกว่าตัวเองเก่งกาจ สามารถจัดการทุกอย่างให้อยู่ในการควบคุมได้ เมื่อได้ยาจากเป่ยโจวแล้วก็ตรงไปหาเซี่ยโหตั้นที่ห้องทรงพระอักษร ตอนนี้คนในวังต่างรู้ว่าอีกุ้ยเฟยกำลังรุ่งโรจน์เหมือนดวงอาทิตย์ที่ลอยค้างอยู่กลางฟ้า ไม่ว่าเธออยากจะไปไหนมาไหน ก็ไม่มีใครกล้าขวางทาง เซี่ยโหตั้นกำลังตรวจฎีกาอยู่พอดี
มีคนของไทเฮาร้องเรียนพ่อเธอ บอกว่าเขาใช้การเล่นพนันเป็นข้ออ้างในการติดสินบน ดูท่าไทเฮาคิดจะเล่นงานเธอแล้ว จะให้จัดการไหม
หวีหวานอินตอบ จัดการสักหน่อยก็ดี ลดตำแหน่งเขาก็แล้วกัน เซียโหตั้นแปลกใจ
ดูไรเยื่อใยเกินไปไหม
หวีหวานอินยักไหล่ ไม่ใช่พ่อแท้ๆสักหน่อย ไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำ แล้วในนิยายเขาก็ไม่ได้มีบทบาทอะไร การลดตำแหน่งเขาจะทำให้ไทเฮาคลายความระแวงลง อีกอย่างเราทำแบบนี้อาจช่วยให้เขาลำบากน้อยลงด้วย เซียโหตั้นเห็นด้วย
แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน
ดังนั้นเซียโหตั้นจึงพิจารณาเรื่องนี้ทันที เขาหยิบพู่กันเขียนคำว่าอนุญาตบนหนังสือฎีกา เขาเขียนช้ามาก ทุกตัวอักษรเป็นระเบียบสวยงาม หวีหวานอินมองอย่างคาดไม่ถึง นายเคยหัดเขียนพู่กันมาด้วยหรือ เซียโหตั้นตอบ
เคยฝึกมาบ้าง แต่ไม่ถือว่าเก่ง เรียกว่าพอเขียนได้ ฉันเขียนได้แค่คำสั้นๆ จะให้สอนไหม
หวีหวานอินเอ่ย เอาสิ ฉันก็ต้องฝึกเหมือนกัน เมื่อเห็นว่าเริ่มจะออกนอกประเด็น เธอจึงรีบบอกจุดประสงค์ที่ตัวเองมาในวันนี้ จริงสิ คืนนี้นายเรียกเซี่ยหยงเอ๋อมารับใช้ได้ไหม ภายในห้องเงียบกริบลงทันที เซียโหตั้นถลึงตามองหวีหวานอินพักใหญ่ จนน้ำหมึกจากปลายพู่กันหยดลงบนกระดาษ เขาถามย้ำทีละคำ
เธอจะให้ฉันเรียกผู้หญิงอีกคนมาขึ้นเตียงงั้นหรือ
หวีหวานอินสับสนมึนงงไปชั่วขณะ ทำไมบรรยากาศถึงได้แปลกๆ เหมือนเธอเป็นชายเจ้าชู้ไม่เป็นโหลเป็นพาย ที่วันๆไม่ทำงานทำการ คิดแต่จะส่งเมียที่บ้านไปทำงานเป็นผู้หญิงหากิน ส่วนคนที่รับบทเมียผู้โชคร้ายก็คือเซี่ยโหตั้น หวีหวานอินหนังหัวชายิบ ไม่ได้ให้เรียกมาขึ้นเตียงจริงๆสักหน่อย พอเซี่ยหยงเอ๋อมา นายก็ให้เธอกินนี่ หวีหวานอินแบมือออกให้เห็นตัวยา จากนั้นก็จะได้หลอกถามไง คืออย่างนี้ ฉันจำชื่อบัณฑิตพวกนั้นไม่ได้ แต่เซี่ยหยงเอ๋อเคยอ่านเรื่องบูรพาผันราตรีให้คลี่แย้ม เธอน่าจะจำชื่อบัณฑิตมากความสามารถ แต่ต้องตายเพราะความอยุติธรรมพวกนั้นได้ รายชื่อคนเข้าสอบรับราชการปีหน้า ตวนอ๋องก็ได้มาจากเซี่ยหยงเอ๋อทั้งนั้นแหละ หวีหวานอินเล่าแผนการให้เขาฟัง เซี่ยโหตั้นฝืนใจตอบรับ
ก็ได้ ถึงตอนนั้นเธอต้องซ่อนตัว คอยสังเกตการอยู่ในห้อง ห้ามหนีไปไหนล่ะ
พูดจบก็มองเธอด้วยสายตาตัดพ้อ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เซี่ยโหตั้นดูแปลกไป หวีหว่านอินครุ่นคิด แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มตั้งแต่กลับมาจากหอคณิกา หรือจะเป็นทฤษฎีสะพานแขวน ที่ว่าคนเราเมื่อผ่านเหตุการณ์คอขาดบาดตายมาด้วยกัน ก็จะรักกัน น่าจะใช่ แต่ถ้านิยายเรื่องนี้จะมีคนที่ต้องตกหลุมรัก คนคนนั้นก็ไม่ควรเป็นเซี่ยโหตั้น หวีหว่านอินอ่านนิยายฆ่าเวลาก็จริง แต่เธอก็เลยไวที่จะเชื่อว่าประธานคนเก่งจะหลงรักฉันไปนานแล้ว ในขณะที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ทำงานเยี่ยงทาสให้กับบริษัท เธอก็รับรู้ถึงสัจธรรมเรื่องหนึ่ง ระหว่างชนชั้นนั้นมีกำแพงขวางกั้นอยู่ คนที่เป็นผู้บริหารระดับสูง มันสมองยอดเยี่ยม มองอะไรชัดเจน ไม่มีวันจะมาช่วยยกระดับให้ใครแน่นอน สิ่งที่พอจะเป็นไปได้ก็คือ ตอนนี้พวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาตัวรอด อีกทั้งเธอยังเป็นคนคนเดียวที่อ่านนิยายเรื่องนี้จนจบ เวลานี้เธอจึงมีคุณค่าเหนือกว่ามนุษย์เงินเดือนทั่วไป ดังนั้นเขาก็เลยต้องลดตัวลงมาสนิทสนมด้วยหวีหว่านอินวิเคราะห์เหตุการณ์อย่างมีสติและเยือกเย็น เพื่อระงับความคิดเพ้อฝันที่ดูเหมือนฝันกลางวันของตัวเอง ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ